ลงมา เร็วลงมา หนูขึ้นไปทำไม ลงมาเร็วๆ อุ้ย มัน มาลงมาเร็วเร็วเร็วลงมา ยายพลอย ยายพลอยลงมาเดี๋ยวนี้เร็วๆมา มีขู่เป็นงูเหรอเราอะฮะ ขึ้นไปทำไม แล้วหนูจะขู่แม่ทำไมฮะ จะขู่แม่ทำไมลงมาเร็ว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 มามาเร็ว ลงมา ลงมา มาลงมา เอ้ย ยายพลอย ให้ไวให้ไวเร็วๆลงมาเร็วๆ หนูขึ้นไปทำไม ฮะ แม่รู้นะหนูขึ้นไปทำไม เร็ว ลงมา แม่เมื่อยแล้ว เอ้ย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 อย่าเอาเล็บออกมาสิมันก็จะเจ็บอะสิฮะ เอาเล็บออกมาแม่ก็จะเจ็บอะสิ ห้ามโมโหจริง ห้ามเอาจริงสิห้ามเอาจริง ชอบเล่นจริงนะเราอะถ้าไม่เล่นจริงก็เจ็บจริงนะฮะ โอ้ยเมื่อยแล้วลงมาเร็ว มาเร็วเร็ว โอ้ย ไอ้นี่ พลอย เร็ว ลงมาลูก ไม่ยอมลงเดี๋ยวน้องกินหมดก่อนนะคะเร็วลงเร็วเร็วเร็ว